โอ้ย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  ตัวใดเนาะ โอ้ย ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel โอ้ท่านผู้ชม ดูอันนี้ ผมนึกว่าถ้าอย่างท่านผู้ชม นึกว่าเป็นหลวงปู่นะเมื่อกี้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม วันนี้นะครับ เอามอไซค์คันเก่าคันเดิมมากับน้องไก่นะครับ เอาของไหว้แล้วก็กระเป๋าเนี่ยมานะขับมอไซค์มาท่านผู้ชมฝนตก อ่าฝนมันตกวันก่อนนั่นแหละนะ เออ เออ แล้วทีนี้พอขับมาใช่ไหมน้ำมันขังเออนะพอน้ำมันขังเนี่ยผมก็นึกว่ามันแบบตื้นๆไง เออพอขับมาปุ๊บ มันก็ลื่นทีนี้ก็ลื่น ตอนนี้รถผมมีแต่โคลนตอนนี้เต็มเลยตอนนี้ เพิ่งไปล้างเท้ามาท่านผู้ชมเพิ่งไปล้างเท้ามากระโปรงกระเป๋ารถ ตอนนี้คือเละเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูนะนี่ ตรงนี้ แต่ว่าของไหว้ผมเอาไว้ใต้เบาะนะครับก็เลยไม่ไม่เปื้อน นะนี่กระจกก็ไป แต่ไม่ได้ล้มนะกระจกพังอยู่แล้ว นะครับนะครับกระจกกระจกเนี่ยพังอยู่แล้วนะคือถนนมันลื่นนะท่านผู้ชมก็ทางเข้า ทางเข้าที่เป็นเนี่ย รอบลำห้วยมานี่แหละนะครับมันก็เละนะครับผม ก็มีรถเล็กรถใหญ่ผ่านตลอดนะครับมันก็เลยเป็นมีน้ำขังนะครับผมก็ ก็ไม่เป็นไรครับก็มาถึงที่นี่ ก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม มาลำบากขนาดนี้มาลำบากขนาดนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว นำของไหว้นะครับแล้วก็ ทุกอย่างเลยนะครับเข้าไปแล้วก็ไปจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าวดอนปู่ตานะครับไปครับท่านผู้ชมครับก็ มาตามต่อเลขถ้วยแจ๋วด้วยนะเออมี เอฟ ซี นะครับได้โชคได้ลาภอยู่นะครับก็เหมือนพิมพ์มาอยู่ว่า อ่าห้าแปดสองอะไรอย่างนี่แหละท่านผู้ชมหรือว่าเห็นห้าแปดนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวไปตามต่อเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่า ยังเหลืออยู่ไหมนะเดี๋ยวไปไปส่องให้ดูนะครับไปครับท่านผู้ชมไป อ่ะไปครับท่านผู้ชมดู เละเลยท่านผู้ชมเออเนี่ย นี่ นี่เอาไว้ตรงนี้นะตั้งใจอีกอยู่ เออ ตรงนู้นเออนั่นแหละนี่เปียกหมดนะครับนี่ก็เกือบล้มนะแต่แต่ก็ไม่ล้มนะท่านผู้ชมแล้วผมเอาเนี่ยขาแบบ แบบอันนี้ไปพอดีนะครับก็เลยไม่ล้มนะเออของไหว้พอดีอยู่ข้างในอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็เลยไม่ไม่โดน <laughs> นี่ เต็มเลยท่านผู้ชมดู เออนี่เกือบล้มนะแต่ดีไม่ล้มนะครับแต่ก็เนี่ยมันเลื่อนเนาะถนนนะ นะมีแต่โคลนแต่ดินเนี่ยเต็มเลยนะครับ ทะเบียนนะครับเจ็ดหกหนึ่งสองนะท่านผู้ชม อ่ะตามนั้นครับผม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนาะ เออวันนี้มากับน้องไก่สองคนนะครับผม โอ้บนได้ใส่เสื้อยังนี่ ลอยกระทงหกหกโอ้โหถึงแต่ปีหกหกเลยท่านผู้ชมเสื้อเออน้องมาดุมนะ โอเคท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผมก็วันนี้ มา อุ๊ย อะไรอ่ะ โอเคท่านผู้ชมไม่มีไม่น่าจะมีอะไรหรอก ยังท่านผู้ชมอ่ะก็ เดี๋ยวผมจะพยายามมีสติให้มากๆนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอสำรวจสำรวจบริเวณรอบๆแป๊บหนึ่ง นะครับก็กลัว สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนี่แหละ ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยมีลมนะวันนี้ เฮ้ย สาธุเด้อปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อ ท่านผู้ชม ก็ เฮ้ย อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อสาธุ ต้นไม้ต้นนี้มีพวงมาลัยอยู่ด้วยนะครับ อืม นี่ โอ้ยมด แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคครับไม่น่าจะมีอะไรหรอกเดี๋ยวผมดูอุ้ย ข้างหลังนี่ ฮะ อุ้ย คุณผู้ชมนี่ไง นั่นไง ไปแล้ว นี่นี่เห็นแต่หางคุณผู้ชม มันหมานเด้อผมไม่รู้นะว่างูอะไรนะท่านผู้ชม แต่ว่าเข้าไปตรงต้นไม้นี่แหละ นะ เออ งูยางบูท่านผู้ชมเห็นแต่หางเนี่ย โอ้ย อืม ไปอยู่ไผอยู่มันเด้อ เนี่ยโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมมีลายเนี่ยเห็นไหม ไม่กล้าเข้าไปดูนะไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะเห็นไหม เนี่ย ไม่รู้ว่างูอะไรนะ นี่แหละท่านผู้ชมที่ นั่นเห็นไหมเห็นไหมไหม อุ้ย เหมือนงูอะไรอะ ท่านผู้ชม นี่แหละนี่ผมจะได้ระวังตัวถูกนะเนี่ย มาตอนกลางคืนนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ต้องสำรวจบริเวณรอบๆก่อนนะท่านผู้ชม นี่แหละแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่างูเลยไม่เห็นหัวมันแหละ อยู่ใต้แผ่นกระเบื้องอะท่านผู้ชม อ่ะปังแน่นอนครับปกติมานี่ไม่เคยเจอนะ อ่ะงวดนี้แหละท่านผู้ชมเนี่ย โอเค อยู่ไผอยู่มั่นเด้อ ให้โชคให้ลาภลูกหลาน ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปจุดธูปนะครับบอกกล่าว ตอนปู่ตานะท่านผู้ชมนะ อ่ะเจอ โอเค ตามนั้นครับไปครับท่านผู้ชม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม เมื่อกี้นะท่านผู้ชม งูจะอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะ ตรงโคนไม้นะครับโคนต้นไม้ก็อยู่ใต้แผ่นกระเบื้องนะ ก็ก็ไม่ไปรบกวนอะไรหรอกนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะครับเด้อ กระเป๋ากระเปียกท่านผู้ชม กระเป๋าก็เปียกนะครับ ดีนะที่ ไม่หล่นลงน้ำนะ เออ แบบโดนแค่นิดเดียวอ่ะ ท่านผู้ชม ยืนไว้ นี่ก็ได้ของไหว้มาเยอะเลยท่านผู้ชม ผลไม้ น้องไก่จัดการเองนะครับ <laughs> นี่ นะได้มาเยอะเลยวันนี้นะครับ จุดเทียนก่อน หมดเขาเยอะนะท่านผู้ชม ถ้าวันนี้นะ อุ้ย เอาอีกแล้วท่านผู้ชม ต้นไม้ต้นนี้อีกแล้ว เออ มันคือเหมือนขยับมาจากข้างบนอะท่านผู้ชม แต่ไม่มีลมนะวันนี้เนี่ยเห็นไหมเงียบเลย นะครับไม่มีลมเลยวันนี้ นะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกท่านผู้ชมนะ ก็มาดีครับไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มา ทำอะไรที่ไม่ดีนะท่านผู้ชม จุดธูปบอกกล่าวท่านนะครับ เอาอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชมผมหันหลังอยู่นะผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ สาธุ ท่านผู้ชมเห็นอะไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะ เดี๋ยว ขอจุดธูปบอกกล่าวก่อนนะครับ โอ้ระแวงเลยท่านผู้ชมทีนี้ โอเค คือผมว่าวันนี้ ปังแน่ๆท่านผู้ชม โอเค ท่านผู้ชมก็ผลไม้นะครับวันนี้ เพราะว่าเจองูนะวันนี้นะครับ ผมคิดว่าปังแน่ๆปกติมานะไม่ไม่ไม่เจอนะ คือนานๆอ่ะจะเจอทีอ่ะท่านผู้ชม แต่ก็ดีเนี่ยคือข้อดีของการดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ ว่าถึงจะมีพิษหรือไม่มีพิษก็ กลัวเหมือนเดิมนะ เออ แต่ว่าปังนะถือว่ามาให้โชคนะครับผม มาให้ ตกใจเว้ยท่านผู้ชมโอ้ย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  โอ้ยท่านผู้ชม มายังไงก่อน อืม กิ่งไม้ เกือบร่นใส่หัวเลย สาธุ ไม่ได้แบบนี้ เดี๋ยวขอจุดธูปบอกกล่าวก่อนนะท่านผู้ชมนะ เวียงดิ มาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภขอพรบอกกล่าวปู่ไปพร้อมกันเลยนะครับไป สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อดอนปู่ตา มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel กับน้องไก่ มามื้อนี้มาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห่งเด้อให้เลขเด็ดลูกหลานเมตตาสงสารลูกหลานแน่เด้อลูกหลานมาขอเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ได้มาเองผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศอยู่ไกลพุ่นอยู่ต่างจังหวัด เออเพิ่นเดินทางมาบ่ได้แต่ว่าอยากสิได้โชคได้ลาภอยากได้เลขเด็ดนำปู่มื้อนี้ลูกหลานได้นำของไหว้บ่ว่าจะเป็นผลไม้ น้ำแดงน้ำดื่มมาให้ปู่ได้กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อ อิ่มแล้วให้โชคให้ลาภลูกหลานลูกหลานมามื้อนี้ขอเลขธูปขอเลขเซียมซี เออให้เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ปู่เผยให้เห็นแล้วก็ให้เลขเข้าสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภร่ำรวยร่ำรวยเออเบิดนี้ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเออมีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ รับชมในช่องบ่าวแพ็กไก่เพิ่นเฮงๆปังๆสุขุสุคนเด้อปู่เด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแฮงเด้อปู่เด้อสาธุ เออ ท่านผู้ชม เมื่อกี้กิ่งไม้เกือบหล่นใส่หัวผม แต่งงอย่างเดียวอะไม่มีลมนะ อืมไม่มีลมแต่ว่าหล่นมาได้ยังไงเนี่ย บ่าวไก่ในเหงื่อเต็มเลยตอนนี้ อืม อืม นี่แหละต้นนี้แหละท่านผู้ชม ต้นนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวให้ปู่หยิบให้นะท่านผู้ชมนะ สาธุ หยิบ ให้จูมาลูกหลานในเด้อปู่เด้อปู่เห็นตัวใดตัวใดมันสิออกตัวใดมันสิเข้าสามตัวตรงๆ ปู่หยิบให้ลูกหลานในเด้อปู่สาธุ ฮึ ฮึ หล่นเลยท่านผู้ชม ยังเขย่าได้ไม่ไม่ถึงสามสี่ครั้งเลยครั้งแรกออกมาเลยนะ โอเค สาธุ ขออนุญาตจุดเรียกทูบนะครับ อีกแล้วท่านผู้ชม เห็นอะไรผมไม่รู้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูในคลิปนะถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมวงวงแดงๆให้ดูถ้ามีนะ โอเค แต่ผมอยู่เนี่ยผมไม่เห็นนะครับ บ่าวไก่เห็นอะไรไม่รู้อะ ให้มาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ อาจจะเป็นหลวงปู่ก็ได้ท่านผู้ชม อาจจะเป็นพระธุดงค์ก็ได้ นะ สาธุให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เด้อ อีกแล้วครับ สาธุ โอ้ เดี๋ยวขอนับเซียมซีก่อนนะครับ เกือบวิ่งแล้วท่านผู้ชม กำลังนับเลขเซียมซีอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวให้ น้องไก่นะเป็นคนเขย่าเพราะว่าน้องไก่เห็นนะครับไม่รู้ว่าเห็นอะไรเหมือนกัน แต่เดี๋ยวให้น้องไก่เขย่า เดี๋ยวให้ขอกับปู่เลย เนี่ยก็จะอยู่ตรงมุมเนี้ยตลอดเลยท่านผู้ชม ที่มานะ หลายๆครั้งที่เห็นนะครับ ที่ได้บ่บูท่านผู้ชมวันนี้ แต่บ่าวไก่เป็นคนเห็นนะครับก็เลยอยากให้บ่าวไก่เป็นคนเขย่านะครับ ไม่ออกท่านผู้ชม ไม่มีท่านผู้ชมเอา บ่าวไก่เขย่าไม่ออกนะท่านผู้ชมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเขย่าเอง ครบบ่ล่ะ หมด ครบอยู่นึกว่าตะลนแล้ว นะ อีกแล้วท่านผู้ชม สาธุ ตัวไหนอ่ะ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขสองครับ หมายเลขสองนะครับ ตัวเลขอะไร อ่ะ ไปต่อไปครับ โอ้ คุณผู้ชม ถือหัวเบาไก่แตกแท้ ไม้ที่สองครับ หมายเลขสามครับ ผมยังไม่ได้เขย่าเลย กำลังจะเขย่าครั้งเดียวออกมาเลยท่านผู้ชมเออ สองสามครับ ไม้สุดท้ายมา โอ้ หมดกระหลายท่านผู้ชม สาธุใหม่สุดท้ายเด้อปูเด้อ เต็มเป็นหุ่น ตัวใดเนาะ โอ้ย คุณผู้ชม สาธุอีกแล้วท่านผู้ชมคราวนี้เจอเลยจังๆเลยท่านผู้ชม สาธุ พระธุดงค์ท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ย สาธุ ผมว่าที่เบ่าไก่เห็นนะครับน่าจะใช่แน่แน่ๆครับ ตรงที่เดิมเลยท่านผู้ชม อ่ะ ไม้ที่สาม หมายเลขสองเหมือนเดิมครับสองสามสามสองครับท่านผู้ชมโอเค เฮงๆปังๆครับ ปังเนี่ยท่านผู้ชม เจอทั้งงู เจอทั้งพระธุดงค์ อ่ะ ไม่ปังวันนี้จะปังวันไหนท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวรอเลขธูปตอนนี้เลขธูปไหม้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเอากล้อง นะครับมาดูบริเวณต่างๆด้วยนะครับ มาดูตรงนี้ด้วยนะเผื่อท่านพยายามจะบอกอะไรอะผมคิดว่า ท่านพยายามจะสื่ออะไรสักอย่างนะคือท่านจะอยู่ตรงนี้ ที่เดิมเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวกล้องไปดูครับไปไปครับคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวไปดูนะครับตรงที่ผมเจอนะ ฮึคุณผู้ชม แม่งยังนี่ อุ้ยอันนี้แมลงโอ้แม่ง บ้านผมเอิญแมงดาเลยคุณผู้ชม แมงดาตัวเล็กนะ เออแต่ตัวไม่ใหญ่มากนะเนี่ยอุ้ยไปใส่ละ ไปแล้วท่านผู้ชม อืม อีกเลี้ยวท่านผู้ชม โอ้นี่กิ่งไม้นี่ก็เกือบจะหล่นลงมาแล้วนะ เดี๋ยว เนี่ยมดเยอะมากท่านผู้ชมเนี่ย ตรงนี้เลย เนี่ย เนี่ยหลวงปู่ท่านยืนอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูก่อนท่านพยายามจะบอกอะไรหรือเปล่า มีทางเดินเข้าไปอีก เดี๋ยวดู โอ้ ตกใจอยู่ท่านผู้ชมกิ่งไม้หล่นน่าจะเป็นไอ้ที่มันจะหล่นเมื่อกี้ รู้จะในไหมีอะไรบอก ไม่มีนะ รู้แต่ว่ามีฝาอะไรเนี่ย อ๋อคุณผู้ชม ฝา เนี่ยไง หกสองเจ็ดนะครับ หกสองเจ็ด อันนี้สองห้านะครับ อืมเอ้า ตามมาอีกแล้วท่านผู้ชม แมงดาตัวนี้นี่ อืม ตามผมมาเนี่ย ตามไฟนะ อืมเดี๋ยวไปดู แต่ว่า เลขถ้วยแจ่วนะ คุณผู้ชม อันนี้ผมมาตามต่อเลขถ้วยแจ่วด้วยนะ เดี๋ยวยังเป็นตัวเดิมอยู่ไหมเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมอันนี้ตัวไหนเนี่ยท่านผู้ชม ดูช่วยผมหน่อย เหมือนเป็น อ่า เป็นห้าไหมไม่ห้าก็เก้าอ่ะท่านผู้ชมตัวแรกเนี่ย เดี๋ยวอ้าวทำไมโฟกัสเออ อ่ะเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะ เหมือนเป็นห้าสองไหมหรือว่าห้าเจ็ด ข้างหลังเนี่ยเหมือนพญานาคเลยท่านผู้ชม หรือว่าเก้าสองเก้าหรือว่าห้าเจ็ด เก้าหรือว่า เก้าเจ็ดเก้าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะ เออลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ย โอเคนะครับก็มาตามต่อนะครั้งที่แล้วก็แปดห้านี่แหละท่านผู้ชมเออ วันนี้อาจจะมานะครับ อลองคอมเมนต์มานะครับผม โอเคตามนั้นครับก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ โอเคเดี๋ยวมาดู ดูเลขธูปครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง โอ๊ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนมีอะไรอ่ะผมอยู่ดูตรงสังกะสีตรงนั้นอะ เอานะ เห็นไหม อ่ะโอเคท่านผู้ชม เลขธูปนะครับที่ดอนปู่ตานะครับผม ห้าศูนย์หกครับ ห้าศูนย์หก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับก็ ห้าศูนย์หกหรือว่าห้าศูนย์เก้านะครับผม ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะท่านผู้ชมนะ ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า เลขสวยนะนี่ท่านผู้ชม อ่ะก็ตามนั้นครับท่านผู้ชม เฮงๆปังๆรวยๆแตกสามตัวนะครับโอเคสาธุท่านผู้ชม โอเคครับตามนั้นท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยว เก็บกล้องก่อนแป๊บนึง นี่ท่านผู้ชม ผลไม้นะครับวันนี้ ก็ได้มา นิดหน่อยนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ได้โชคได้ลาภแล้วนะ ได้เลขเด็ดแล้วนะท่านผู้ชมนะ เออ หุย อะไรอ่ะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้ลากลับแล้วนะสาธุเด้อปู่ลูกหลานจะได้ขอตัวกลับแล้ว เอออย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภเฮงเฮงมันหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อสาธุ โอเคท่านผู้ชมผมดับเทียนแล้วนะ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เอาก็เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นยังเห็นยัง